สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ทำไมไก่ต้องกาดแดด ไม่กาดได้ไหมมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ การกาดแดดนะครับ มันก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คุมน้ำหนักนะครับ ให้เนื้อตัวรัดนะครับ แล้วก็ช่วยให้เขา หอบช้าด้วยครับ ถามว่า ถ้าไม่กาดแดดได้ไหม ผมว่านะ ถ้าไม่กาดแดดนะ ยืนได้ยังไงก็ได้ไม่นานครับ เดี๋ยวก็หอบครับ เพราะว่าที่เขากาดแดดกันเพื่อ ให้ไก่อึดครับ ฝึกความอึด แล้วก็รีดพวกไขมันนะครับ ไม่ให้มีไขมัน การกาดแดดนี่สำคัญนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยงไปธรรมดาไม่โดนแดดเลยนะครับ เขาก็จะหอบง่ายครับ แล้วก็จะมีไขมันด้วยครับ การที่เราให้ไก่เขาโดนแดดนี่ก็เพื่อรีดไขมันครับ แล้วก็ให้เขาหอบยากครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ไก่ใหม่ๆนะครับ ถ้าเรากาดแดดนะครับ แป๊บเดียวแหละครับ บางทีสัก 20 นาที 30 นาที ถ้าแดดว่า แดดไม่แรงมากครับแบบพอดีนะครับ 20 นาที 30 นาทีก็หอบแล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูไก่ที่ว่าเราเลี้ยงแบบว่าโดนแดดมาเต็มที่แล้ว เป็นชั่วโมงชั่วโมงบางทียังไม่หอบเลยครับ อันนี้การกาดแดดสำคัญนะครับเพื่อนๆ แล้วมันก็ช่วยรีดไขมัน ช่วย ฆ่าพวกเชื้อโรคครับ แดดมันมีความร้อนครับ เชื้อโรคที่อยู่บนตัวไก่ก็ช่วยได้นะครับ การกาดแดดนี่สำคัญมากครับ และอีกอย่างคือว่าได้รับวิตามินด้วยครับ แสงแดดยิ่งตอนเช้านะครับ แสงแดดตอนเช้านะครับ มันจะมีวิตามินซีนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ พวกหลักทางการแพทย์เขาก็บอกมาครับ ว่าแสงแดดตอนเช้าเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างครับ แล้วยิ่งสำหรับไก่นะครับ การกาดแดดนี่สำคัญมากครับเพื่อนๆ วันนี้ ใครที่เห็นวิดีโอนี้ เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันนะครับ เพื่อนๆ ก็ติดตามกันไว้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เพื่อนๆ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ